สวัสดีครับวันนี้คุณหมี Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวรีวิวหรือเปิด unbox กล้องนะครับ สั่งกล้องมาจาก EasyMall ของเพิ่งมาถึงครับ สั่งไปประมาณวันหนึ่ง EasyMall โอเค เดี๋ยวไปดูกันว่าข้างในนะครับมันจะเป็นยังไงบ้างที่ผมสั่งมาเป็นกล้อง ดี เอส แอล อาร์ นะครับ เพื่อที่จะเอามาทำคลิปให้มันคุณภาพภาพดีขึ้นเดี๋ยวผมอันนี้ก่อนเลย เปิดก่อนแวบกล้องนี้เป็นกล้องมือหนึ่งนะครับโอเคโอเคโอ้โหฮันโหข้างในครับ ว้าวปุยังดีเทรนเทรนเทรนว้าวโหแถมกระเป๋ามาด้วยลูกหนึ่งเอาไว้นี่ก่อนอืมกล่องอู้กระเป๋าไว้ข้างล่างก่อนนี่แหละหมดเอานี้ก่อนโอเคนี่ครับโอ้แถมชุดอะไรเนี่ยทำความสะอาดให้ด้วยนะโอเคโอ้นี่อะไรเอ่ยอันนี้สินค้านะครับใบสั่งซื้อสินค้า EasyMall โอเคไปก่อนให้บัตรอะไรด้วยเนี่ยสมาชิกเงื่อนไขการใช้บัตรแล้วให้นี่แถมนี้มาให้ด้วยที่เช็ดทำความสะอาดกล้องสองอันของแถมเยอะนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวกล้องกันดีกว่าแพ็คมาอย่างดีครับโอเคเทเดมเทเดมเทเดมโอ้โหกล่องเล็กๆอย่างนี้โอ้ยแล้วมีระบบมาจากไหนหรือเปล่า Canon อี โอ เอส สองร้อย ดี Mark ทู นะครับ ลองดูสิว้าวว้าวว้าวมีคู่มือการใช้งานมาด้วยจาก Dictionary เลยนะเนี่ยเล่ม คู่มือ แถม เมม สามสิบสองจิก หนึ่งตัว จอด อันนี้แถมฟิล์มกันลายกันหน้าจอมาด้วยผมให้เขาติดมาให้แล้ว อ่ะนั่งปวดหลังมา จะดูข้างในกันดีกว่ามีอะไรบ้าง นี่ ข้างในนะครับ มีอะแดปเตอร์หัวชาร์จ แล้วก็อะแดปเตอร์ อะแดปเตอร์ชาร์จ หนึ่งอัน แบตเตอรี่ แล้วก็เลนส์ เลนส์นี้เป็นเลนส์ kit ซื้อมาขายพร้อมเลนส์ kit นะครับไม่ไม่ขาย body ขายเลนส์ด้วย โอ้เลนส์ เลนส์มันจะ มันจะเล็กกว่าเดิมนิดนึงนะ สิบแปดห้าห้านี่ใช่เปล่าไม่รู้นะและที่สำคัญ ตัวนี้ โอ้โห เบาอะตอนแรกผมใช้ตัว หกสิบ ดี อยู่ โอ้ย สวยอะ ดูดิ เห็นไหม เล็กด้วยแล้วก็เบามากอะ สวยสวยสวยนี่ให้ให้เขาติดสายมาให้เลยนะ ที่จริงสั่งเป็น จะเป็นสีขาวมาแต่ว่า มันเป็นตัว limited สั่งต่างประเทศก็หมดเป็นไงครับโอ้โหดิสมันเป็น อือหือ น่ารักเชียร์กระปุกลุก แล้วก็ตัวนี้นี่คลิปได้ ถ่ายตัวเองก็ได้ถ่ายบล็อกถ่ายอะไรอย่างนี้สูงถือว่าไม่หนักเท่าไหร่นะเฉพาะตัวกล้องอ่ะ ไม่รวมแบตโอเค แล้ว ที่ผมซื้อตัวนี้ Canon เพราะอะไรเพราะว่านี่ผมมีเลนส์ เอฟ หนึ่งจุดแปด นี่มีตัวหนึ่งสามารถใช้ด้วยกันได้ด้วย โอ้ เสื้อผมสีเข้มเลยนะของอาจจะมองไม่ค่อยเห็น โอเค ผมก็จะแกะ แบตเตอรี่ใส่ก่อน โอ้โหขาดไปเลย แบตเตอรี่ก็ไม่ใหญ่มาก เล็กๆ แต่ก็เขาบอกว่าถ่ายได้ประมาณพันกว่ารูป ถ้าถ่ายแบบ ต่อเนื่อง โอเค Memory card โอเค ได้แล้ว Memory card สามสิบสองจิก เชียง อยู่ตรงนี้ กดไปแปะ โอเค เราจะลองใส่เลนส์ ที่ให้มาเลนส์คิส สิบแปดห้าห้า ปุ๊บ มันจะมีบอกนะครับ มันจะมีตรงเมาส์บอกครับว่าสุดสีตรงนี้สีขาวใช่ไหม มันก็จะมีตรงนี้สีขาวบอกเห็นไหม ให้เราใส่ไปที่หันหน้าตรงนั้นไป ก็หมุนไปคลิก โอ้ น้ำหนักมาที่หน้าเลนส์จริงๆนะ พอเราใส่แล้วก็ เลนส์หนัก อ่ะ เดี๋ยวเราลองเปิดดู แทรน ถ้าเราจะปรับให้เป็นโหมดวิดีโอเราก็ปรับจากตัวนี้ได้เลยนะ นี่ สามารถ ติดตามใบหน้า ดูครับ เราอัดวิดีโอใช่ไหม เห็นไหม เห็นใบหน้าปะ นะ โอเค โดยรวมแล้วก็ เออทัชสกรีนได้ด้วยนะ ภาพอะไรอย่างงี้ เห็นไหมครับ สามารถ เอ่อ ใช้ Wi-Fi จาก รูปแชร์ Wi-Fi ได้ด้วย โอเค ทัชสกรีน โอเค คลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวชาร์จแบตก่อน เพราะว่ามันยังไม่มีแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวเรา จะ ใช้ กล้องตัวนี้ มาทำวิดีโอในช่องคุณมี Channel นะครับ แต่อย่าลืมถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องคุณมี Channel ด้วยครับ ก็อันนี้ เป็นของ Easy Mall นะครับ ใครสนใจสั่ง ผมสั่งมาวันเดียวเอง ไว้เจอกันใหม่ครับผม